สุภาพบุรุษเทพศิรินทร์ออกมาฟาดเองไม่ใช่จตุรมิตรเลิก ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่มีการติดแฮชแท็กว่าเลิกบังคับแปลอักษรนะคะเขาบอกว่ายกเลิกบังคับแปลอักษรเนี่ยเป็นเรื่องของจตุรมิตรไม่ใช่จตุรมิตรเนี่ยเลิกเสือกขอพูดในมุมของศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็มีส่วนที่ต้องถือว่ามีความเข้าใจแล้วก็เคยได้อยู่ในชุมนุมเชียร์นะคะแล้วก็การแปลอักษรด้วยค่ะ เขาเนี่ยก็ได้โชว์หนังสือรุ่นขึ้นมานะคะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยคือหนังสือรุ่นซึ่งมันมีการบันทึกความทรงจำในขณะที่เราเนี่ยได้ศึกษาเรียนอยู่ในที่โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในนี้เนี่ยก็จะมีการระลึกถึงประสบการณ์ที่ดีความประทับใจของการได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือจตุรมิตรสามัคคีส่วนเรื่องของการบังคับแปลอักษรเนี่ยเขาบอกว่าถืออันนี้เขาบอกว่าถือเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในวิชาเรียนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการบังคับแต่เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตร อีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคงหนีไม่พ้นประเด็นจากงานฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีหลังมีศิษย์เก่านะมาติดป้ายเลิกบังคับแปลอักษรก่อนจะลุกลามเข้าไปในโลกโซเชียลแล้วก็กลายเป็นดราม่าเดือดของฝั่งที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะมีคนเข้ามาถกเถียงแล้วก็แสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะซึ่งไฮไลท์สำคัญอันหนึ่งของงานจตุรมิตรก็คือการแปลอักษรของทั้งสี่สถาบันที่ถูกวางแผนแล้วก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีที่ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความสวยงามและความพร้อมเพรียงกันเท่านั้นแต่ยังมีการตอบโต้ระหว่างโรงเรียนให้คนดูเนี่ยได้อมยิ้มตามกันไปนะคะโดยจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่สามสิบเนี่ยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเส้นทางแต่หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์จนถึงโดยรอบสนามศุภชลาศัยนะมีป้ายข้อความต่างๆที่เรียกร้องให้เลิกบังคับแปลอักษรถูกติดไว้ตามจุดต่างๆนะเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ซึ่งเป็นผลงานของกลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์และกลุ่มนักกิจกรรมนะคะล่าสุดค่ะก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้นะคะว่าการยกเลิกบังคับแปลอักษรเนี่ยเรื่องของจตุรมิตรไม่ใช่จตุรมิตรเนี่ยเลิก ในมุมของเทพศิรินทร์เนี่ยหลายๆคนคงจะได้เห็นในมุมของโรงเรียนอื่นเมื่อเช้าเนี่ยเขาได้เปิดดูในมุมมองของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยขอพูดในมุมของศิษย์เก่าโรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็มีส่วนที่ต้องถือว่ามีความเข้าใจแล้วก็ได้เคยอยู่ในชุมนุมเชียร์นะคะแล้วก็การแปลอักษรต้องบอกว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการบังคับแปลอักษรแต่ว่าย้อนไปดูเนี่ยแล้วเขาก็มีการโชว์หนังสือรุ่นขึ้นมานะคะอันนี้เนี่ยก็คือหนังสือรุ่นซึ่งมันจะเป็นการบันทึกความทรงจำในขณะที่เราเนี่ยได้ศึกษาเรียนอยู่ในโรงเรียนเทพศิรินทร์ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเราใช้คำว่าสุภาพบุรุษเทพศิรินทร์และสิ่งที่สำคัญที่สุดในนี้เนี่ยก็จะเป็นการระลึกถึงประสบการณ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณครูที่เรียนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาคต่างๆประสบการณ์ที่ดีในโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่เราได้ศึกษามาแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าตอนสุดท้ายเนี่ยนี่คือความประทับใจของการที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือจตุรมิตรสามัคคีส่วนเรื่องของการบังคับแปลอักษรนะโดยเฉพาะในขณะที่เรียนอยู่เนี่ย ถือเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในวิชาเรียนนี้ที่มีการเชียร์แล้วก็การแปลอักษรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการบังคับแต่เป็นส่วนหนึ่งของการทำกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรแล้วก็เป็นภาพใหญ่ๆให้เราเห็นว่าไม่ได้มีการบังคับให้แปลอักษรและผมก็เชื่อว่าคนที่จัดทำป้ายต่างๆเนี่ยไม่ใช่ศิษย์เก่าของจตุรมิตรไม่ใช่นักเรียนเทพศิรินทร์ไม่ใช่นักเรียนสวนกุหลาบไม่ใช่นักเรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็ไม่ใช่นักเรียนอัสสัมชัญและที่สำคัญครับสุภาพบุรุษเขาไม่ทำกันแบบนี้อยากจะเปิดหรืออยากจะอธิบายพูดขึ้นมาครับผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายต่อมานะคะก็ได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะที่เขาใช้ชื่อว่าปอนเล่าให้ฟังซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบนะแล้วก็ได้เปิดเผยว่าขอพูดหน่อยมันมีแฮชแท็กหนึ่งเนี่ยผุดปั่นกันใน Twitter แล้วก็มีใครบางคนเนี่ยเอากระดาษเนี่ยไปแปะตามสถานที่ต่างๆในสนามศุภชลาศัยว่าแฮชแท็กเลิกแปลอักษรแล้วก็มีคนเอาไปปั่นประมาณว่าคงไม่ชอบพูดง่ายๆคือคนที่ไม่ชอบสถาบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการไปปั่นในทวิตเตอร์ว่าการแปลอักษรเนี่ยจะต้องมีสำนักพระราชวังมาควบคุมมีการเอาภาพไปตรวจพยายามสื่อว่าเหมือนกับว่าสำนักพระราชวังเนี่ยมาบังคับให้ทุกสถาบันเนี่ยแปลอักษรเป็นรูปของพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเขาบอกว่าผมเนี่ยคือหนึ่งในทีมงานแปลอักษรของสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีผมไม่ใช่สวนกุหลาบใหญ่แต่ผมเนี่ยเคยไปชมงานจตุรมิตรเพราะว่าผมเนี่ยเป็นรองประธานเชียร์ฝ่ายอุปกรณ์แล้วก็เป็นฝ่าย plater นะคะเขาเรียกว่ารองประธานฝ่ายเชียร์ฝ่าย plater ฝ่าย plater ก็คือคนที่ต้องควบคุมการทำอุปกรณ์หนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าหนึ่งต่อสิบหกนะคะซึ่งจะมีสมุดถ่ายโค้ดพวกนี้คือรองประธานฝ่าย plater เนี่ยจะเป็นคนเขียนโค้ดมีคนถ่ายโค้ดรูปพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งหมดในการแปลอักษรผมเนี่ยเคยขึ้นแปลอักษรแล้วก็เป็นคนควบคุมสแตนตอนผมอยู่ชั้นม หกเนี่ยย้อนกลับไปก็นานและยี่สิบกว่าปีที่แล้วมีการแปลพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็มีพระองค์อื่นๆในงานสวนกุหลาบสัมพันธ์ซึ่งห้าสวนกุหลาบสัมพันธ์เนี่ยจะต้องมีสวนนนท์สวนสะพานพุทธแล้วก็มีสวนปทุมสวนรังสิตอะไรพวกนี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสวนกุหลาบมันเยอะผมก็จะขอยืนยันว่าไม่มีการให้สำนักพระราชวังมาตรวจมาตรวจรูปต่างๆเนี่ยที่จะต้องแปลเนี่ยเราแปลโค้ดเขาเรียกว่าเขียนโค้ดลงบนกระดาษระบายสีแล้วก็ถ่ายโค้ดอาจจะมีอาจารย์ฝ่ายปกครองมาคอยควบคุมมาคอยดูว่าเฮ้ยรูปที่เราจะขึ้นแปลเนี่ยมันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆไหมเป็นการล้อการเมืองจนเกินไปไหมมันคำมันรุนแรงเกินไปไหมเพราะว่าเวลาการแปลอักษรเนี่ยมันจะมีคำถามตอบโต้ระหว่างสแตนหนึ่งสแตนสองเหมือนกับว่าเถียงกันอารมณ์เล่นๆขำๆอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่มาปั่นว่าการแปลอักษรเนี่ยจะต้องไปขอสำนักพระราชวังเหมือนกับว่าอารมณ์ประมาณว่าสำนักพระราชวังเนี่ยบังคับให้สวนกุหลาบหรือว่ากรุงเทพคริสเตียนเนี่ยมาแปลรูปต่างๆเหมือนกับไปบังคับอะไรประมาณนี้ผมบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นเขาปั่นผมเนี่ยหนึ่งในคนทำงานแปลอักษรก็ภูมิใจภาคภูมิใจกับชมรมแปลอักษรมากชมรมแปลอักษรเนี่ยเป็นชมรมที่ใหญ่ที่สุดในสถาบันนั้นๆเช่นสวนกุหลาบใหญ่กรุงเทพคริสเตียนสวนกุหลาบนนท์สวนกุหลาบรังสิตชมรมแปลอักษรเนี่ยเป็นชมรมที่ใหญ่ที่สุดผมเนี่ยก็เคยเป็นรองประธานเชียร์เพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันแล้วก็ภาคภูมิใจ ผมมั่นใจว่าเด็กสวนกุหลาบนนท์ทุกคนหรือว่าสวนกุหลาบสะพานพุทธทุกคนภาคภูมิใจในการแปลอักษรในงานต่างๆแล้วก็มีการเอามาปั่นนะครับว่าเด็กที่ขึ้นไปแปลเนี่ยไม่สามารถลงมาเข้าห้องน้ำได้จริงๆเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ความจริงเด็กที่ขึ้นแปลอักษรทุกคนเนี่ยจะมีตัวสำรองจะมีตัวเด็กเนี่ยเอาสำรองไว้สำหรับสับเปลี่ยนเวลาเด็กที่อยู่บนสแตนเนี่ยไม่ไหวหนึ่งไม่ไหวสองเนี่ยต้องเข้าห้องน้ำสามหรือว่ามีอุบัติเหตุที่ต้องลุกออกจากสแตนเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนที่ขึ้นแปลอักษรได้เข้าห้องน้ำกินข้าวทุกคนไม่ว่าจะขึ้นแปลอักษรแล้วพอขึ้นไปแปลปุ๊บแล้วเนี่ยลงไม่ได้เลยต้องอั้นตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็พูดเกินไปไอ้คนที่ปั่นเนี่ยก็พูดจนเกินไป